สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานและการทำความสะอาดเครื่องชง ยี่ห้อ La Nuova Era รุ่น Cuadrona กันครับ เริ่มต้นจากการต่อเครื่องกรองให้เรียบร้อย ไม่แนะนำให้ใช้น้ำ RO นะ เปิดเครื่องจากสวิตช์ด้านซ้ายมือโดยการโยกขึ้น จะมีไฟสีเขียวติดเพื่อแสดงสถานะเปิด สังเกตเข็มแรงดันด้านซ้ายมือ ถ้าอุณหภูมิพร้อมใช้งานเกจจะขึ้นประมาณ 1-1.2 บาร์ วาล์วด้านบน ให้มาสวยงามมาก เป็นชุดแต่งไม้ ฝั่งด้านซ้ายมือจะใช้สำหรับเปิดการใช้งาน steam ส่วนด้านขวามือสำหรับเปิดใช้งานน้ำร้อนทั่วไป เช่นอเมริกาโน่ร้อน หรือชงโกโก้นั่นเอง เมื่อเครื่องร้อนแล้ว ให้เราเปิด steam ทิ้งประมาณ 5 วินาที เพื่อให้อุณหภูมิร้อนคงที่ และเป็นการ recheck ว่าเครื่องพร้อมใช้งาน ทำการ recheck หัวชงกาแฟ โดยการยกก้านสกัดขึ้นให้สุด พร้อมสังเกตเกจแรงดันปั๊มทางด้านขวามือจะทำงานที่ประมาณ 8-9 บาร์ เรียบร้อยแล้ว เริ่มใช้งานการสกัดกาแฟได้เลย เครื่องตัวนี้ให้ด้ามชงกาแฟมาทั้งหมด 2 ด้าม เป็นงานไม้สวยงามมากครับ ทั้ง 1 ช็อตและ 2 ช็อต เรามาสกัดกาแฟจากด้ามชง 1 ช็อต โดยใส่ผงกาแฟ 12 กรัม ทำให้เรียบร้อย ใส่ด้ามชงเข้าที่หัวชง หรือหมุนไปที่ 8 นาฬิกา บิดกลับมาทางขวาให้ตึงมือ ไม่ต้องฝืนนะครับ ด้ามจะล็อกเข้ากับหัวชงพอดี แล้วเริ่มสกัดได้เลย หากได้ปริมาณน้ำที่ต้องการ ดันก้านโยกลงให้สุด แค่นี้ก็ได้ช็อตกาแฟอร่อยๆแล้วครับ หลังจากการสกัดจะเห็นน้ำที่ท่อปล่อยน้ำทิ้งออกมาทางด้านหัวชง และลงไปสู่ถาดน้ำทิ้ง หากถาดน้ำทิ้งมีจำนวนมากเกินไป ระหว่างวันสามารถดึงถาดน้ำทิ้งออกมาทำความสะอาดได้นะครับ มาถึงการทำความสะอาดก็ไม่ยากเลยครับ ทำความสะอาดเครื่องโดยใช้แปรงขัดที่หัวชง พร้อมโยกสกัด เพื่อให้เศษกาแฟหลุดง่ายขึ้น ควรทำเป็นประจำระหว่างวัน หรือก่อนปิดเครื่องในแต่ละวันครับ การทำความสะอาดประจำสัปดาห์โดยการใช้ผงแคลเซียม หรือผงล้างคราบกาแฟ สามารถทำได้ทุก 3 วันหรือ 7 วัน ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนำตะแกรงตันใส่ด้ามชงไหนก็ได้ ใส่ผงแคลเซียม ครึ่งช้อนชา ใส่ด้ามเข้าที่หัวชง โยกสกัด จับเวลา 15 วินาที ครบเวลาที่กำหนด โยกปิดน้ำแต่อย่าเพิ่งถอดด้ามชงนะ จับเวลาเพิ่มประมาณอีก 5 นาทีครับ ให้ผงแคลเซียมขจัดคราบกาแฟให้หลุดออกให้หมด เมื่อครบเวลา 5 นาทีแล้ว ถอดด้ามออก จะเห็นน้ำในตะแกรงตันเป็นฟองๆ เททิ้ง และล้างให้สะอาดพร้อมโยกสกัดให้น้ำไหลออกมาจากหัวชง เพื่อชะล้างเศษกาแฟและผงแคลเซียมให้สะอาดยิ่งขึ้นการถอดตะแกรงหัวชงมาทำความสะอาด จริงๆแล้วควรทำทุกสัปดาห์ วิธีถอดตะแกรงหัวชงก็ไม่ยากครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นหัวชง E61 ใช้แค่ช้อนสั้น 2 คัน มางัดที่ร่องตะแกรงหัวชง ตะแกรงจะค่อยๆหลุดออกมาพร้อมกับซีลยาง จากนั้นให้เราใช้แปรงลวดหรือแปรงทองเหลืองขัดบริเวณหัวชงเพื่อขจัดคราบกาแฟได้เลย นำตะแกรงหัวชงและซีลยางไปล้างทำความสะอาด จากนั้นประกอบใส่เข้าเหมือนเดิม ทำความสะอาดเสร็จทุกกระบวนการแล้วมาถึงวิธีการปิดเครื่อง ปิดเครื่องโดยการโยกสวิตช์ลง พร้อมเปิดวาล์วกั้น steam รอจนไม่มีไอน้ำออกจากก้าน steam หรือสังเกตเข็มแรงดันทางด้านซ้ายมือ จะกลับมาอยู่ที่เลข0เมื่อแรงดันตกถึงเลข0แล้ว ดึงถาดน้ำทิ้งออกไปทำความสะอาด แล้วเช็ดให้แห้งนำมาประกอบกลับเข้าที่เดิม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ